นครโนนยาง
สวัสดีครับ
กาฬสินธุ์นะฮะ
ครับผม
นะครับเครื่องนี้ไฮไลท์เลยครับ
นี่กาฬสินธุ์ผมเป็นนายกสภามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์นะ
รองศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ดร.
มาเนี่ย
นพดล
เมื่อวานไป
กาละ
พิธีพระราชทานปริญญาทำไมถึงขอดเกล็ดนี่มันมีปัญหาอะไรถึงต้องมี
คือจุดเริ่มต้นก็คือในเรื่องของ ต่อการโอท็อปในพื้นที่ของลำปางค่อนข้างที่จะมีทรัพยากรเยอะก็เลยต้องเข้าไปช่วยในโครงการการศึกษานะครับ
ดร. นำโชคโส มาชา
ในกระบวนการขอดเกล็ดปลาค่อนข้างที่ใช้เวลานาน จะเฉพาะกลุ่มปลาตะเพียนก็คือมีเยอะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.
ในปลาต่างๆพวกนี้ใช้เวลานาน
ธีระเกียรติเกิดวงศ์
ซึ่งถ้ามีเครื่องมือตัวนี้ให้เด็กเข้าไปช่วยเนี่ยมันก็จะช่วยให้เขาเนี่ยจะเพิ่มผลผลิตนะครับตัวนี้
การ
รอบตับ
นวรัตน์
ก็จะเป็นตัวหมุนรอบตับครับ เพราะว่าผ่านการทดสอบมาได้ค่าที่เหมาะสมแล้วก็เวลา 5 นาทีรวดเร็ว
หมุนรอบปุ๊บเกล็ดมันหลุดเองเลย
ใช่ครับ คือไป
ดร.
เกล็ดแล้วไปทำอะไรต่อได้เลยนะ
ไผ่รักษาไทย
เกรดนี้ก็ต่อยอดได้ครับ มีงานวิจัยต่อแน่นอนครับ
เพราะเกล็ดนี่มันมีสารมีโทษนะฮะไคโตซานขนาด จริงปลาตะเพียนนี่เป็นปลาที่เอามาใช้ทำปลาส้มปลา
ดร. สัจจา
ปลา
เอก
ต้องยกนิ้วให้ว่าเป็นของประดับชั้นดี
เออ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรพิมล สุขวาที
ครับ